สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ซีนอารมณ์กับเขียนไขสร้างซิม วันนี้ก่อนจะไปตะลุย Expansion Pack ใหม่อย่าง Adventure Oasis เนี่ย เราจะลองมาสร้างสนามเด็กเล่นด้วยภาคหลักกันดูก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งจะอัปเดต Lot Type ใหม่เข้ามาใช่ไหม นั่นก็คือ Playground ที่มี Requirement ให้ทำตามนี้เลย คือต้องมี Toilet Sink Bench Patio Table แล้วก็ตัวที่เป็น Playground หรือว่าเครื่องเล่นกลางแจ้งนั่นเอง ซึ่งเขากำหนดให้วางลงไปอย่างน้อย หก ชิ้น แต่ของเล่นใน basegame มีแค่ สี่ อย่างเท่านั้น <laughs> จะเรียกว่า สี่ อย่างก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะเรือมันซ้ำนะคะ เพราะงั้นคงนับได้ว่ามีเครื่องเล่นแค่ สาม ชนิดเท่านั้นเอง ก็มาดูกันสิว่าเราจะกระเสือกกระสนสร้างมันออกมาให้อลังการงานสร้างและเล่นสนุกได้ครบวงจรได้ยังไงนะคุณผู้ชม ซึ่งตัว Playground หรือสนามเด็กเล่นนะคะ มีต้นกำเนิดครั้งแรกมาจากประเทศเยอรมนี โดยเฟรดริช เฟอร์เวล ท่านผู้นี้ก็คือควบสองตำแหน่งเลย นอกจากจะเป็นคนคิดค้นสนามเด็กเล่นขึ้นมาเป็นคนแรกแล้ว เขายังเป็นผู้ริเริ่มให้มีโรงเรียนอนุบาลด้วยนะคุณผู้ชม แนวคิดสำคัญของเขาก็คือ การมองว่าเด็กเล็กเนี่ยเรียนรู้ได้ดีที่สุดผ่านการเล่นและการทำกิจกรรมด้วยมือค่ะ ก็เลยมีการสร้างพื้นที่เล่นสำหรับเด็กในโรงเรียนอนุบาล ช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยนะคะ ที่มีเครื่องเล่นง่ายๆอย่างกระดานไม้ กระบะทราย และกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ก่อนจะค่อยๆแผ่อิทธิพลไปยังประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งในช่วงนี้ก็คือเริ่มมีการทำชิงช้า สไลเดอร์ ม้าหมุน และอุปกรณ์ปีนป่ายแล้วนะ รวมไปถึงการออกแบบตามหลัก Safety First เพื่อลดอุบัติเหตุ เช่น พื้นยาง กระบะทรายลึก แล้วก็พื้นหญ้าเทียมด้วยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพอมันดีกับพัฒนาการของเด็กเนี่ย หลังจากนั้นมันก็แผ่อิทธิพลไปทั่วโลกเลย ที่ไหนก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ เอาล่ะ เราลองไปสร้างสนามเด็กเล่นของเรากันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะ เราจะกำหนดพื้นที่ของห้องน้ำก่อน เพราะว่าเราอยากจะซ่อนมันเอาไว้นะคุณผู้ชม มันเป็นฟังก์ชันที่ อ่า หาจุดลงตัวให้เขายากในการทำพื้นที่สาธารณะแบบนี้นะ เพราะงั้นเราก็จะกำหนดจุดที่เขาควรจะอยู่เอาไว้ก่อน จากนั้นก็จะกำหนด circulation ค่ะ หรือพื้นที่ทางเดินนะคะ การกำหนดพื้นที่ทางเดินก่อนจะทำให้เราสามารถวางฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม อย่างตอนนี้เรากำหนดพื้นที่ทางเดินหลักของโครงการได้แล้วเนี่ย ต่อมาเราก็จะมากำหนดพื้นที่กิจกรรมกัน พื้นที่แรกเนี่ยเราจะให้เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนพื้นที่ต่อมาก็จะเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมกลางแจ้งเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวางเป็นเครื่องเล่นนะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มสีสันให้เขาด้วยการปูกระเบื้องสลับสีไปด้วย เด็กๆเนี่ยเขาชอบอะไรที่มีสีสันสดใสนะคุณผู้ชม แล้วก็เพิ่มความเขียวขจีเข้าไปด้วยการวางสวนหย่อมค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดสวนทีหลังเนาะ มาร์กตำแหน่งเอาไว้ก่อน ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะจัดเป็นพื้นที่กิจกรรมกลางแจ้งเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะวางเป็นเครื่องเล่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนที่สามแล้วเนาะ ก็จะวางเป็นกระเบื้องหลากสีเหมือนกันเลย ตีต่างว่าเป็นพื้นยางนะคุณผู้ชม เพราะเราจะต้องมี safety first ให้กับเด็กๆด้วยไง เราก็จะปูเป็นพื้นยางสลับกับหญ้าเทียม แต่อันนี้เนี่ยเราจะเพิ่มบ่อทรายเข้าไปด้วยนะคะ เป็นพื้นที่กิจกรรมที่สี่ของการละเล่นกลางแจ้งค่ะ พอได้ตัวบ่อทรายแล้วเนี่ยเราก็จะล้อมเขาด้วยหินนะคุณผู้ชม เป็นการแบ่งพื้นที่ออกจากกันอย่างชัดเจนเนาะ ต่อมาในส่วนของอาคาร เราจะไม่ได้ทำเป็นอาคารที่เป็นกิจจลักษณะนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนบ้านตุ๊กตาแหละ ที่มีเอาไว้มาให้เด็กปีนป่ายเล่นเนาะ ซึ่งเราก็จะให้ตรงพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับเล่นสนุกของเด็กๆโดยเฉพาะเลยค่ะ เขาก็เลยจะมีระบงระเบียงแล้วก็อ่าทางขึ้นลงบันไดที่หลากหลายเส้นทางนะคะ เอาไว้วิ่งไล่จับกันเนาะ ทำให้เขาเป็นเส้นทางสัญจรที่สามารถเดินวนได้ ให้เหมาะแก่การวิ่งเล่นนะทุกคน มีทั้งบันไดทางด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็จะมีบันไดในส่วนของข้างหลังอาคารด้วย นอกจากจะเอาไว้ให้เด็กวิ่งเล่นวนไปวนมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำเป็นทางเชื่อมต่อขึ้นไปที่ชั้นสองด้วยนะคะ ส่วนทางฝั่งปีกขวาตรงนี้ เราจะแยกตัวอาคารออกมาจากฝั่งนู้นค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแหล่งเรียนรู้ นั่นก็คือเป็นพื้นที่ที่เล่นอย่างมีสาระแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็น co-working space ห้องสมุด แล้วก็การจัดวางกิจกรรมที่ต้องใช้สมองและความคิดในการเล่นนิดหนึ่ง แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยไปดูการจัดวางทีหลังเนาะ ส่วนบนนี้เราจะต่อขึ้นมาเป็นหอคอยแหละ เอาไว้ส่องดูดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะวางกล้องโทรทัศน์ลงไป ส่วนชั้นสองของทางฝั่งนี้ เดี๋ยวเราขอตีระแนงเพื่อกันแดดให้เด็กๆก่อน แล้วก็เราจะกั้นอ่าราวกันตกสูงนิดนึง เพราะเดี๋ยวเราจะวางเป็นเครื่องเล่นที่โลดโผนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเด็กจะตกลงมา เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกวางราวกันตกที่สูงกว่าปกตินะคะ ส่วนหลังคารูปแบบก็ง่ายๆเลย เป็นหลังคาทรงจั่ว เรียกได้ว่าก๊อปวางชิลๆทั้งสามอันเลยนะคะ ส่วนที่เป็นหอคอยเนี่ยจะใช้เป็นหลังคาทรงปั้นหยาค่ะ เอาละพอได้แล้วก็มาเก็บสีกัน เราจะใช้เป็นผนังไม้ตีทับเกล็ดแนวนอนสีอ่อนแบบนี้เลย แล้วค่อยเลือกใช้หน้าต่างวงกบสีเข้มเพื่อตัดมูดเขาให้มีมิติมากขึ้นนะคุณผู้ชม ค่อยๆใส่ไปเนาะ เน้นพวกหน้าต่างบานเล็กๆ แล้วก็ หน้าต่างที่เปิดโปร่งโล่งแบบนี้นะคะ เพราะเขาเอาไว้สำหรับวิ่งเล่นปีนป่าย แล้วก็เอาไว้รับลมธรรมชาติด้วย เล่นไปโต้ลมธรรมชาติไป เด็กๆจะได้แข็งแรงเนาะ สรุปเป็นไข้จ้า ไข้แดด ถูกพระอาทิตย์เผานะคะ อย่างเช่นประเทศไทยเป็นต้น โอ้โห แดดร้อนเวอร์ เอาละมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นหน้าต่างที่ไม่เปิดโปร่งโล่งเหมือนฝั่งนู้นละ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้สมาธิเยอะนะ แล้วก็ในส่วนที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เราเลือกใช้หน้าต่างหลากหลายสี เพื่อให้มันดูเหมือนรูบิกนะคุณผู้ชม ส่วนทางฝั่งนี้เราก็จะใส่เป็นประตูเข้าไป แล้วก็จะวางเป็นบันไดเชื่อมขึ้นไปชั้นที่เป็นหอคอยเนาะ เอาละมาจัดสวนกันต่อเลยค่ะ การจัดของเราก็คือเป็นการจัดสวนไปพร้อมกับการวางเครื่องเล่นเลยนะคุณผู้ชม เพราะเขาเป็นสิ่งที่จะต้องกลมกลืนไปด้วยกัน ซึ่งแน่นอนแหละว่าเราจะต้องเริ่มที่ทางเข้าก่อน เพราะว่ามันง่ายสุดเนาะ ก็จัดให้เขามีพื้นที่นั่งด้วยนิดนึง เอาไว้ให้เด็กๆนั่งพักแก้เหนื่อย ไม่ก็เอาไว้ให้ผู้ปกครองมานั่งเพื่อเฝ้าเด็กเล่นนะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะวางเป็นพื้นยางสลับกับหญ้าเทียม แน่นอนแหละว่าเราก็เอาหญ้าเทียมมาใส่ตามที่เราคิดเอาไว้เนาะ จากนั้นเราก็จะวางเครื่องเล่นลงไป เครื่องเล่นชิ้นแรกนะคะ ขอวางเป็นน้องจรวดอันนี้เลย กลางอาณาเขตอยู่บนบ่อทรายแล้วเรียบร้อย ส่วนพื้นที่รอบข้างเราก็จะจัดเป็นต้นมงต้นไม้เล็กๆน้อยๆเข้าไป งานนี้เราจะเลือกวางต้นสนเป็นหลักเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาไม่กินพื้นที่ดี แล้วก็กลับมาที่ทางเข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าอยากจะติดไฟ ไปเจอน้องไฟแก้วค็อกเทลแล้วรู้สึกว่าสีสันเขาจัดจ้านดี เหมาะกับการเอามาวางให้เป็นสีสันในสนามเด็กเล่น เอาละได้ไฟที่ต้องการแล้วก็ไปวางเครื่องเล่นกันต่อค่ะ ตรงนี้เราจะวางเป็นบาร์โหนนะคุณผู้ชม วางไปเลยสี่อันจุกๆ แล้วก็เพิ่มไฟที่พื้นให้เขาด้วย อันนี้วางมั่วๆได้เลยค่ะ ตามที่อยากจะวาง ไม่อยากให้มันแบบเป็นทางการมากเนาะ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะวางเก้าอี้นั่งเล่นเพิ่มให้เขา เป็น patio table สองตัว ใส่ซุ้มครอบบังแดดให้ด้วย แล้วก็จัดสวนกันต่อเลยค่ะ ตรงซอกตรงนี้นะคะ เราตั้งใจเว้นระยะเสาเอาไว้เพื่อไม่ให้อาคารมันดูตันเนาะ ถ้าเราแบบวางตัวอาคารข้างล่างอะค่ะ ให้เสมอกับเสาเลยอะ อาคารมันจะดูตันนะคุณผู้ชม มาถึงพื้นที่ข้างหลังแล้ว อย่างที่บอกไปว่าเน้นต้นสนนะคะ ไม่กินพื้นที่ดี แล้วก็จัดง่าย วางต้นสนพร้อมกับพุ่มไม้นิดหน่อยก็สวยแล้ว อีกอย่างคือเราไม่อยากจะเน้นต้นไม้มากกว่าเครื่องเล่นด้วยแหละ เราก็เลยกำหนดกรอบให้เขาอยู่นะคะ ด้วยการเอาไอ้ตัวที่เป็น อ่า ฐานหญ้า ไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรดี เรียกว่าเป็นสวนหย่อมแล้วกัน <laughs> ใกล้เคียงสุดแล้วนะคะ เพิ่มความเขียวขจีนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสดชื่นแค่นั้นก็พอแล้ว ส่วนตรงนี้เราเพิ่มพื้นที่กิลบาร์บีคิวให้เขาด้วย เผื่อแบบว่าพ่อแม่มาก็ย่างให้ลูกกินได้ มีพื้นที่สำหรับนั่งทานให้นิดหน่อย ไม่เน้นมากเพราะว่ามันเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ เอาไว้มานั่งทานเวลาเล่นจนเหนื่อยแบบว่าหิวๆแค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องจริงจังมาก เพิ่มซุ้มกันแดดเข้าไปให้เขา แล้วก็นี่เลย น้องหมีแพนด้านี้น่ารักมาก เอามาติดเป็นไฟข้างสระว่ายน้ำนะคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยอาคารของเราจะเน้นเป็นไม้ แต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยเราจะเน้นเป็นพวกสีสันเป็นหลักเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยตัวที่เป็น sunbed เราก็จะใช้สีที่โอ้เจ็บแสบเรียงกันไปเลย ห้า สีนะคุณผู้ชม รวมไปถึงโต๊ะที่นั่งข้างๆด้วย ร่มสีชมพูกับสีฟ้าไปเลยจ้ะ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ใช้สีไม่เก่งนะคะ ก็คือให้ตัวอาคารของเราเนี่ยเป็น base สีพื้นไว้ก่อน ก็คือเป็นไม้สีอ่อนใช่ไหม แล้วพวกอย่างอื่นเนี่ยเราค่อยมาเน้นเป็นสีสันเอา เพราะว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นสีหมดเลยอะแล้วเราไม่เก่งเรื่องใช้สีนะ มันจะเละเอาได้ค่ะ เป็นทริคง่ายๆเผื่อใครอยากเอาไปทำตามนะคะ ส่วนนี้เราก็กำลังยก step พื้นขึ้นมา เพราะเดี๋ยวเราจะวางเครื่องเล่นเพิ่มเข้าไปเนาะ อันนี้เราจะวางเครื่องเล่นที่เป็นอ่าการปาลูกดอก ก็เลยเลือกที่จะยก step พื้นขึ้นมาทำเป็นแท่นเพื่อให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเรื่องสีเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้แล้วก็วางเครื่องเล่นลงไป ส่วนข้างหลังตรงนี้เราก็จะวางเป็นน้องเรือนะคะ มาขยับมาที่ตัวอาคารกันบ้าง ตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นอารมณ์แบบผาหินนะคุณผู้ชมที่เอาไว้ให้เด็กปีนนะแต่ว่า basegame เขาไม่มีให้เราก็เลยใช้หลังคา flat slab มาทำเป็นตีต่างเอาไว้เฉยๆ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแพ็คใหม่อย่าง Adventure West เนี่ยจะมีให้หรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราก็จะลองไปสร้างดู ถ้าเทียบกับ basegame แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เอาล่ะทีนี้เราก็ move มาในส่วนของพื้นที่ภายในอาคารกันบ้างดีกว่า โซนแรกนะคะ อย่างที่เราบอกไปเลยว่าเน้นเป็นพื้นที่สำหรับเล่นเป็นหลักเนาะ เราก็เลยจัดให้ห้องเนี้ยเป็นพื้นที่สำหรับเล่นบ้านตุ๊กตานะคุณผู้ชม แบบน่ารักใสๆ เหมาะกับเด็กแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่าให้พวกซิมผู้ใหญ่มันเห็นเด้อ มันเตะพังหมดเลยนะคะ บ้านตุ๊กตาเนี่ย ส่วนพื้นที่ระเบียงตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่น เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ทางเดินด้วย ก็ไม่อยากจะใส่พวกของเล่นอะไรให้มันเกะกะ วางเป็น armchair รูปสัตว์น่ารักน่ารักเอาไว้ให้เด็กๆนั่งดีกว่า เป็นโซนเบาะน้องหมีอย่างนี้ ทางฝั่งศูนย์การเรียนรู้ก็เหมือนกัน ตรงระเบียงเนี่ยเราก็จะวางเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ แต่อันเนี้ยจะมีร่มให้ด้วย ส่วนพื้นที่ภายในก็อย่างที่บอกไปเลย ก็คือเราจะทำเป็นห้องสมุดใช่ไหม เราก็เริ่มต้นด้วยการบิวตู้หนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เป็นตู้หนังสือเด็กแบบน่ารักน่ารักนะคะ ประกอบกับ upper cabinet เนาะ แล้วก็วางของตกแต่งเพิ่มเข้าไปด้วยนิดหน่อย ให้พอน่ารักกรุบกริบทำตามได้ง่ายๆเลย ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเราก็จะวางเป็น co-working space เอาไว้ให้มาทำงานค้นคว้านั่นนี่ หรือว่าใครจะแอบมาเล่นเกมก็ได้ Nutty the Sim อะไรเงี้ย <laughs> ก็ว่าไปนะคุณผู้ชม อ่ะ ได้โต๊ะนั่งทำงานแล้วก็เพิ่มของเข้าไปให้มันดูเหมือนว่าเราเนี่ยมาเรียนรู้เป็น The Nerd Original แบบหนอนหนังสือ เพิ่มความเขียวขจีเข้าไปให้เขาด้วยชั้นวางต้นไม้ที่ติดเต็มผนังเลย ส่วนไฟก็เลือกเป็นน้องอวกาศดวงดาวพวกนี้นะคะ เวลาน้องห้อยเป็นโมบายลงมาแล้วมันสวยดี อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เราจะบิวตัวตู้หนังสือขึ้นมาเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลย pattern เดียวกันเลยนะคะ วางของตกแต่งเข้าไปด้วยนิดหน่อย เลือกเป็นพวกกองหนังสือ อ่า ของลงของเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ทำเป็น co-working space แล้ว เราจะทำเป็นโต๊ะ God Game นะคะ เอาไว้ให้มาเล่นเกมลับสมองประลองปัญญากัน วางเข้าไปเลย สอง โต๊ะ เพราะว่าพื้นที่เต็มแล้วนะคะ วางได้แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนสีเก้าอี้ให้มันมีความ colorful สีฉูดฉาดขึ้นมา เหมาะกับความสดใสน่ารักแบบเด็กๆ แล้วก็เพิ่มของตกแต่งผนังอีกฝั่งหนึ่งให้เขาด้วย อย่าปล่อยให้โล่งค่ะ มันจะดูแบบไม่สดใสนะคะ ไฟก็ด้วยเหมือนกันติดเหมือนห้องเมื่อกี้เลย มีความรกรุงรัง colorful สุดๆ ส่วนระเบียงข้างนอกเนี่ยเราก็จะเพิ่มโต๊ะนั่งเล่นเข้าไปค่ะ เลือกเป็นร่มสีเหลืองกับสีแดงไปเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็วางเป็นขาตั้งวาดรูปนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะ move ลงมาข้างล่างก่อนคุณผู้ชม ด้วยความที่เราซ่อนห้องน้ำเอาไว้นะคะ เราก็ลืมห้องน้ำไปเลย ใช่แล้วเราก็เลยต้องลงมาจัดห้องน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนกันต่อนะคะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอก จะเสร็จแล้วเนี่ย วางโถส้วมก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ขึ้นมาข้างบนกันบ้าง ในส่วนของชั้นสองเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เราจะทำเป็นมุมศิลปะให้กับอ่าน้องเด็กน้อยค่ะ มีทั้งหมดสี่ที่นั่งนะคะ มาเรียนศิลปะแบบวัยเด็กเตาะแตะกัน แล้วก็จะมีโต๊ะวางของไว้ให้ด้วยนิดหน่อย เป็นพวกของใช้จำเป็นสำหรับเด็กอะไรแบบนั้น ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นมุมของเล่นนะคะ เผื่อแบบว่าเรียนเบื่อๆแล้วก็เล่นได้ เพราะว่าเราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว มันเป็นสนามเด็กเล่นเนาะ ส่วนตรงนี้อย่างที่บอกไปว่าเราจะวางเครื่องเล่นผาดโผนนะคะ แต่เราก็จะวางมาสคอตด้วย เป็นอ่าลุงโนมขี่ฟลามิงโก้ พร้อมด้วยแท่งไฟค็อกเทลยักษ์นะคุณผู้ชม จากนั้นก็วางเครื่องเล่นลงไปเลยค่ะ ขยับตำแหน่งนิดหน่อยให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็กลับมาที่ฝั่งศูนย์การเรียนรู้ของเรากันต่อ ข้างบนตรงห้องรูบิกตรงนี้เราจะวางเป็นอ่ามุมนักวิทยาศาสตร์จิ๋วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าบนหอคอยเราจะวางเป็นกล้องโทรทัศน์นะคุณผู้ชม เราจะวางไปทั้งหมดสองตัวเนาะ แล้วทีนี้ requirement ทุกอย่างมันก็จะครบแล้วแหละ แต่เราแถมพื้นที่ตู้กดขนมให้ด้วย เผื่อเด็กๆมากันเองแบบไม่มีผู้ปกครองไง <laughs> จะได้กดขนมกินได้แบบที่ไม่ต้องหิวโซนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นโรคเห็นพื้นที่ว่างไม่ได้ <laughs> มันจะต้องอยากจับนั่นจับนี่ใส่แบบยุบยับไปเรื่อยนะคะ โอเค ไปดูภาพรวมของโครงการกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนที่เราพาน้องซิมมา test นะทุกคน ส่วนใหญ่อะเด็กๆจะเลือกเล่นเครื่องเล่นที่เป็น playground มากกว่า ก็คือเครื่องเล่นที่เป็นกลางแจ้งเนาะ ไอตัวที่เราใส่ไว้ในอาคารเนี่ยแทบจะไม่มีใครเล่นเลย ก็ตาม lot type เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็น playground ไง เด็กๆก็เลยเลือกที่จะเล่นเครื่องเล่นที่เป็น playground มากกว่า พวกบ้านตุ๊กตาอะไรแบบนั้นนะ ภาพส่วนใหญ่ที่เราเก็บมาก็เลยจะเป็นพื้นที่ภายนอกอาคารนะคุณผู้ชม เพราะว่าน้องเล่นแต่ข้างนอกไง เออนี่ ฉันก็เลยต้องพา <laughs> ยายน้องซิมของฉันนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอะไรเล่นคอม แล้วเราก็มีการแก้พื้นที่ด้วยนิดหน่อยนะคะ ในส่วนที่เด็กวัยต่อแตะไม่สามารถขึ้นไป เล่นเองได้เนี่ย เราก็จะย้ายมาในส่วนที่ผู้ใหญ่สามารถพาน้องไปเล่นได้นะคุณผู้ชม โดยภาพรวมทั้งหมดก็คือใช้ได้แหละปกติ มีแค่สระว่ายน้ำแหละที่เด็กน่าจะใช้ไม่ได้ เออ ประมาณนั้นนะคะ เอาล่ะก่อนจากกันไปเราขอฝากสมาชิกเหมียวบิวด้วยนิดนึง แล้วก็ TikTok ค่ะ เราเพิ่งเปิด TikTok นะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้มาแจ้งใน อ่า บ้านแดงหรือว่า YouTube หรอก แต่ว่า คนที่แบบเขาตามไปเจออะ เขาเกิดความสงสัยนะคะว่า เออ เป็นช่องปลอมหรือเปล่า เราก็เลยต้องแบบ เอ้ย มาบอกว่าเป็นช่องจริง ขอโทษด้วยที่ทำตัวเหมือนช่องปลอมนะคะ เราเองค่ะ แค่แบบเงียบไว้เฉยๆ ไม่ได้แบบบอกใครไง เราอยากปล่อยให้ช่อง TikTok มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่พอมีคนกดติดตามแล้วเขาทักมาถามว่าใช่ช่องจริงหรือเปล่า ประมาณ ห้าหก คนขึ้นไป เราก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องปกติละ ก็เลยมาแจ้งไว้นิดหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็มาติดตามกันได้ เราจะลงเป็นพวกทริคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ The Sims เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีพวกเกมที่เราจะเล่น แต่ว่าไม่ได้จริงจังมากนักนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งเกมที่คนซื้อให้ แล้วก็เกมที่เราอยากเล่นเองเยอะมากเลย แต่มีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากลง YouTube ก็เยอะอยู่ ก็เลยว่าจะหย่อนลงไปใน TikTok ก่อน ถ้ามีคนอยากดูเพิ่มเติมก็ค่อยทำเป็นคลิปยาวลง YouTube อะไรประมาณนั้นค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรา ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สอนสร้างบ้านผ่านเกมด้วยองค์ความรู้ทางสถาปัตย์นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ